สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนห้วยหว้าวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง เรียนดีมีความสุข วันนี้ทางโรงเรียนห้วยหว้าวิทยาคมจะพาไปชมสุขาดีมีความสุข ไปกันเลย
ค่ะโรงเรียนห้วยหว้าพิทยาคมของพวกเรานะคะ ก็ได้มีการพัฒนาห้องน้ำนะคะ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานของโครงการสุขาดีมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ และนอกจากนั้นยังเพื่อให้เป็นแหล่ง ห้องน้ำที่ปราศจากเชื้อโรคต่างๆ และทางโรงเรียนก็ได้มุ่งเน้นการแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาห้องน้ำของโรงเรียนนะคะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ห้าสอนะคะ ซึ่งก็คือสะอาด สะดวก สบาย สุขาลักษณะ และสวยงามนะคะ ให้เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านได้พบกับการบรรยายในหัวข้อสุขาดีมีความสุขของนักเรียนโรงเรียนห้วยหว้าพิทยาคมค่ะ เชิญรับชมค่ะ
หัวข้อแรกสะอาด ขอเชิญรับฟังค่ะ
สะอาด ห้องน้ำของโรงเรียนเราสะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค มีแสงสว่างที่เพียงพอ ไม่มีกลิ่น และไม่มีอุบัติเหตุ
หัวข้อถัดไป สะดวก เชิญรับฟังครับ
สะดวก โรงเรียนของเรามีห้องน้ำอำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียนอย่างเพียงพอต่อการใช้งาน รวมถึงอ่างล้างมือไว้บริการให้กับนักเรียนทุกคน
หัวข้อถัดไป สบาย ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
สบาย ทางโรงเรียนมีห้องน้ำไว้บริการสำหรับนักเรียนและคณะครูโดยสามารถใช้ร่วมกันได้ เพราะโรงเรียนของเรานั้นเน้นถึงความสะอาด สะดวก และความปลอดภัยต่อการใช้งาน ซึ่งเป็นคุณภาพที่ทุกๆคนควรได้รับถึงมีความสบายใจทุกครั้งที่มีการใช้งาน
หัวข้อถัดไป สุขลักษณะ ขอเชิญรับฟังครับ โรงเรียนของเรามีทั้งอ่างล้างมือ เจลล้างมือ กระดาษชำระ และยังมี ถังขยะสำหรับใช้ทิ้งกระดาษชำระ
หัวข้อถัดไปสวยงามขอเชิญรับฟังค่ะ
ห้องน้ำโรงเรียนของเรามีความสวยงาม มีกระจกที่ใสสะอาด ไม่มีคราบสกปรกมากวนใจ รวมถึงยังมีนักการภารโรงโรงเรียน ที่คอยดูแลห้องน้ำอย่างสม่ำเสมอ และยังมีวัสดุจากธรรมชาติที่ใช้ในการดับกลิ่นห้องน้ำ ส่งผลทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นหอม สดชื่นอยู่ตลอดเวลา
สุขาดี มีความสุข โรงเรียนห้วยหว้าวิทยาคม เฮ้!